มาแล้วจ้า เสียงมาก่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ได้หยังมาเนาะมาดามสุ่ยมื้อนี้ มื้อนี้เปลี่ยนอาหารจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้กินข้าวเปียกค่ะข้าวเปียกเมืองสกลนครจ้ะพี่น้องมาเว้าหลายอย่าให้ห่างเพิ่นว่า เปิดแกะให้เห็นๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเปียกสาวเมืองสกลนครเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง จ้ะ ข้าวเปียกว่าซั่น พี่น้อง เปลี่ยนอาหารค่ะมื้อนี้ ตั้งให้พี่น้องได้เห็นตั้งใส่ติ๊บข้าวนี่นะคะ <laughs> มาพี่น้องกินง่ายๆค่ะมื้อนี้กินอาหารอ่อนๆค่ะ ข้าวเปียกเนาะค่ะเนาะ มาพี่น้องมา บ่ได้กินโดนละค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บพี่น้อง อาหารอ่อนๆเนาะ ใส่หมูยอกับเลือดไก่ เอาพี่น้อง อาหารเช้าอ่อนๆค่ะมื้อนี้